สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ1 กรกฎาคม 2563 ครับ ยังเกาะติดอยู่กับกลุ่มร้องเรียนกลุ่มร้องทุกข์นะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับ กลุ่มที่ไปร้องเรียนร้องทุกข์ที่ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยนะครับหรือว่าไปร้องเรียนร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์ ไปร้องเรียนร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศนะครับเกี่ยวกับมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ข้อมูลล่าสุดนะตอนนี้นะครับเขาบอกว่ามีประมาณ 800,000 กว่ารายนะครับ ใบ ที่ไปให้กลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์กรอกรายละเอียดลงไปในนั้นว่าไม่ได้รับการเยียวยาเรื่องอะไรอะไรบ้างนะตอนนี้อยู่ที่กระทรวงการคลังครับกอง จำนวนมากมายมหาศาลนะครับ แต่ว่ากลุ่มนี้จะถูก หยิบยกขึ้นมาดูแลนะครับตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่ มีการตรวจใบร้องเรียนทุกใบนะครับกำลังตรวจเสร็จแล้วก็จะนำเข้ามา บันทึกในระบบ นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีการคัดกรองว่าในจำนวนผู้ที่ไปร้องทุกข์ร้องเรียนนั้น ซ้ำซ้อนกับ ได้มาตรการอื่นไปหรือยังกลุ่มผู้ไปร้องเรียนเนี่ยได้รับมาตรการ เกษตรไปไหม เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเงินครบ 6 เดือนไหม นะครับแล้วเป็นกลุ่มที่จะได้รับ เยียวยากลุ่มเปราะบางไหมไล่ไปทุกอย่างนะครับ หักออกก่อน แล้วก็ จะเหลือ ที่ควรจะได้รับการเยียวยากี่ราย ทีนี้ที่เหลือจะได้รับ คัดออกมาแล้วว่าจะเหลือจะได้รับการเยียวยากี่รายนั้นยังมาเช็คใส่เกณฑ์อีกด้วยนะว่าผ่านเกณฑ์เราไม่ทิ้งกันอีกไหมเขาก็จะคัดกรองแบบนี้แหละครับให้เหลือตัวเลขที่ชัดเจนว่ากลุ่มที่ควรจะรับการเยียวยานั้นที่ไปร้องเรียนนั้น จะเหลือจะได้ควรจะได้รับการพิจารณาเยียวยากี่แสนรายกันแน่ตอนนี้กำลังทำเรื่องนี้อยู่นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วกระทรวงการคลังก็จะออกมาแถลงข่าวว่าคัดกรองเสร็จแล้วเหลือตัวเลขจาก 800,000 กว่ารายนั่นจะเยียวยาจริงๆทั้งหมดกี่ราย นะ จะมีการว่าอย่างนี้ก่อน พอว่าอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะได้เงินเมื่อไหร่โอ้ยังมีอีกหลายขั้นตอนครับจะต้องนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม ที่ประชุมอะไรนะ ที่ประชุมคณะกรรมการ เยียวยาอีกนะครับ พอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาเสร็จแล้วก็จะนำเรื่องมายังคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้อีกเสร็จแล้วก็จะนำเรื่องเสนอที่ประชุมครม.อีกพอที่ประชุมครม.อนุมัติต่างๆนานา ก็จึงจะมีการดำเนินการในเรื่องเยียวยา แต่ เป็นที่ชื่นใจอย่างหนึ่งว่าเขายังไม่ได้ทิ้งท่านนะครับตอนนี้ท่านที่ร้องเรียนทั้งหลายทุกท่านนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับกลุ่มที่ร้องเรียนไว้นี้ก็มีบางคนที่ลงเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะไปร้องเรียนร้องทุกข์ไว้ ก็ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับมีบางคนที่สถานะเปลี่ยนเป็นเขียวแล้วอันนั้นจะได้เงิน 15,000 ไปเลยนะครับไม่ต้องรอผลการคัดกรองจากผู้ไปร้องเรียนร้องทุกข์นะครับทั้งหมดก็เป็นข่าวสารที่มีนะตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดแต่รู้อย่างเดียวว่าขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังดำเนินการตรวจใบร้องเรียนทุกใบนะ เสร็จแล้วเขาจะสรุปอีกครั้งและในที่สุดก็จะเยียวยาก็ช้าหน่อยนะครับกลุ่มนี้ นะครับ มีข้อมูลมาให้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้เขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มเราไม่ทิ้งกัน ที่เป็นกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์แล้วแต่เคยโอนเงินแล้วแต่โอนไม่สำเร็จเพราะบัญชีไม่ถูกต้องอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ไปแก้ไขผูกพร้อมเพย์โน่นนี่นั่นแล้วนะครับเอาบัญชีที่ใช้ได้ บัญชีที่ยังเดินสะพัดอยู่ไปผูกพร้อมเพย์แล้วนะครับ2 กรกฎาคมครับ ลุ้นนะครับใครที่ยังไม่ได้รับเงินลุ้นรับโอน 15,000 นะครับ2 กรกฎาคมก็คืออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี่แหละครับวันนี้วันที่1 กรกฎาคมเลย6 ทุ่มของวันที่1 กรกฎาคมไปนะใครได้รับเงินบ้างก็จะมีการเช็คนะครับเช็คสถานะดูนะครับ จะมี SMS ไหมนะครับ กลุ่มนี้ก็รอรับเงินนะครับเขายังไม่ได้ทิ้งนะครับ ที่แก้ไขไว้เสร็จแล้วนะครับเอาทั้งหมดคลิปนี้ก็นำมา พูดคุย มากล่าวถึงให้ท่านผู้ชมที่ ชมอยู่ทั้งบ้าน ที่รู้สึกเซ็งตอนนี้เพราะว่าร้องเรียนไปแล้วมันเงียบๆมันก็ต้องเงียบแล้วครับเพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จนะครับรอครับถ้าเขาทำเสร็จเขาจะออกมาแถลงข่าวอย่างแน่นอนครับกระทรวงการคลังว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับในกลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์ ชื่นใจได้เลยว่ายังไม่ทิ้งนะครับ ส่วนเราไม่ทิ้งกันที่ลงทะเบียน ผ่านเกณฑ์แล้วโอนเงินไม่สำเร็จสักทีผ่านแก้พร้อมเพย์แล้วเอารอลุ้นคืนนี้หลัง6 ทุ่มมีลุ้นครับ 15,000 ครั้งเดียว สวัสดีครับ